เดี๋ยวฝากด้วยครับผมกบยางแม็คเตอร์ กัดไม่กัดเดียวลูกปลาเยอะขนาด หนึ่งร้อยบาทใช้งานคุ้มๆเลยโอเค สวัสดีครับสวัสดีพี่นานักตกปลาทุกท่านวันนี้มา อยู่ที่ทุ่งสามยอดอีกแล้วยังอยู่สามยอดนะเพราะว่าช่วงนี้ไปไหนไม่ได้สามยอดกำลังกินดี เอาเจ้า แม็กเตอร์ กบยางตัวเบ็ดพริกตัวนี้มาหาผลงานกันอีกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า คลิปนี้จะมีผลงานสักกี่แต้มนะครับกับปลาช่อนสามยอด น้ำกำลังแห้งๆปลากำลังกินดี คันนี้เอามาใช้เป็นปลากัดลูกปลาละ คันนี้เอามาใช้เป็นคันบอสเอ็กคอร์สลีโน่ครับตัวนี้ weight อยู่ที่สิบ ยี่สิบความยาวหกฟุตแปดนะครับ รอกเป็น ดี ซี แอร์ เอส ยี่สิบสี่ ครับ แล้วก็สาย พี อี สอง Air Gear ดับเบิลยู เอ็กซ์ นะครับไปเดี๋ยวไปตกปลากันดีกว่าแดดเริ่มมาแล้วเริ่มร้อน กบยางแม็กเตอร์กบยางตัวเบ็ดพริก ปะ
กินดีใช่ไหม
บัดดี้พอดีใช้อะพอดีคำอะ แต่ว่ากำลังทำตัวใหม่อยู่ไง ทีแรกจะตีอะดูนั้น
น้องต้องตี
อยู่ตามชายป่างั้นแหละตอนนี้
อืมตรงเนี้ย ลงลงไปอยู่
อืมโล่งๆหน่อย
ให้ตีตามพวกปุ่มต้องลองเอา
โอ้เพราะนั้นอะ
อย่างนี้เลย ที่ไม้เดียวเลย
ไม่ ยังไม่มีตัว บง ปลาเลย เลยทีแรกอะ แทบไม่ได้วัดเลยอะ แต้มแรกเช้านี้ตัวใหญ่จัดเลยดูดิ กัดแล้วแทบไม่ได้วัดเลยนี่ยกคันกระดกคันก็ติดอะแม็กเตอร์เป็นไงล่ะปลาช่อนสามยอดโคตรใหญ่เลย โอเคนะฮะต่อแต้มแรกเอาไว้ก่อน ใหญ่จัด คอไปด้วย อันนี้ลงคอเลย กบยางแม็คเตอร์ครับ กบยางตัวเบ็ดพริกสีดำตัวนี้ช่อนสามยอด โอเคฝากไว้ด้วยหนึ่งร้อยบาท บง ได้ตัวก็น่ามีตัว ตัว มีจริงๆแล้ว แต่ตัวที่มี เล็กเกิน อืม อืม ใสสวยเลย ไซส์เนี่ยกำลังสวยเลย นะ ช่อนสามร้อยยอดครับ กัดกบยางแม็กเตอร์ สีดำ นี่กบยางตัวเบ็ดพริกนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทหาซื้อได้แล้วตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศ โอเคฝากด้วยครับผมกบยางแม็กเตอร์ เฮ้ยมีตัวดันด้วย กัดลูกปลานี่ไม่เอาเยอะจริงๆนะ
อิ่มแล้ว
อิ่มอ่ะ อิ่มพอดีแบบ ข้าอิ่มแล้ว แบบอิ่มแล้วอ่ะ กัดไม่โดนลูกปลาก็ไม่แปลกหรอก เอ้ยกัดไม่กัดเดียวก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่า ลูกปลาเยอะขนาดอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ที่อยู่ในฝูงลูกหมา
โอ้ยฝูงลูกปลาเลยเว้ย ตีผ่าฝูงลูกปลาครับ กบยางแม็กเตอร์สีดำกบยางตัวเบ็ดพริกครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมกบยางแม็กเตอร์งานปลาช่อน มานี่ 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 เป็นปลาไปดิ ช่อนสามยอดครับ กัดดูดมุดบุ๊บเลย ต้องสับเน้นๆหน่อยนะเพราะว่าที่นี่สลายเยอะน้ำมันตื้น นี่ กบยางแม็กเตอร์ สีดำ ช่อนสามยอดใสสวยแบบนี้เกือบเกือบโลเลยนะ เจ็ดแปดขีดได้เนี่ยโอ๊ยกัดปากกัดมือ อุ้ยฝากด้วยครับผมกบยางแม็กเตอร์ หนึ่งร้อยบาทใช้งานคุ้มๆเลยโอเค โอ้โหลอยว่ะ เอาไปก่อน ยางแม็กเตอร์ครับตัวเล็กตัวน้อยเก็บหมดปลาช่อนสามร้อยยอดโอเคกบยางแม็กเตอร์กบยางตัวเบ็ดพริก ตัวใหญ่อยู่ อือหือใหญ่แล้วเนาะ หายามตีไม่ถึงนี่ อือ เออว่ะใช้นี่ดีอย่างกัดลูกปลาไหมตีใส่กัดไว้ แม็กเตอร์ สีดำช่อนสามร้อยยอดครับ กัดกบยางแม็กเตอร์กบยางตัวเบ็ดพริกครับนี่พริกลงคอเลย โอเคฝากไว้ด้วยกบยางแม็กเตอร์ มาจะกัดมันใน อืมกัดในร่องว่ะ อืม กัดตาม รูไอ้นี่จริงตามร่องช่องป่าปือเลย ยางแม็กเตอร์ครับ กับยางตัวเบ็ดเบ็ดพริกนี่ ผลงานปลาช่อนสามร้อยยอดโอเค หาแต้มต่อ วันนี้กินยากหน่อย เริ่มหาตัวยากครับ ปลาช่อนสามร้อยยอด กัดกบยางแม็คเตอร์สีดำ นี่โอเคเดี๋ยวหาต่อเริ่มหาตัวยากๆแล้ว น้ำเริ่มลง กว่าเดิมเยอะ โอเคไป ไม่แทบไม่ต้องวัดเลยตัวนี้ แทบไม่ต้องวัดเลย กบยางแม็คเตอร์ครับสีดำนี่แค่ตัวนี้แทบจะไม่ได้วัดเลยแค่กระตุกเบาๆก็อยู่แล้วฝากไว้ด้วยครับผมกบยางแม็คเตอร์กบยางตัวเบ็ดพริก